พี่กิตเรอดังมาก
พออะไร ก็ขยี้แล้ว
เน้นย้ำเดี๋ยวเดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนพูดใหม่
เดี๋ยวรอคนเราลงมากัน
วันนี้นะครับเรามาถ่ายคอนเทนต์กันนะครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ it's dinner time นะครับ
ใช่ครับฟู
ก็สั่งอาหารมาเต็มเลยนะครับ
คาฟู
กินข้าวดีกว่า
นะครับ
แกะช่วยแกะ
เอ้ยวันนี้เรามี
ไหน
วันนี้เรามีนี่ไปด้วยโชว์ special stage นะครับผม
ใช่
ใช่
ว้า
ที่เป็นไอ้นี่ไง
ดูกันหรือยัง
stage stage กินนารีอ่ะ
ไม่ใช่ stage ไอ้นี่เอ่อ
คิวปิด
อ๋อคิวปิดสมมติ
สโมสรชิมิ นะครับสโมสรชิมิใครได้ดูแล้วบ้าง
ไม่ใช่ไก่เหรอะ
ฮะ
จับฉันจีฉันผ่านบุญอ่ะ
เออ
เออ
ไก่ไก่ขาว
มาเรามาแบ่งกัน
อุ้ย
อ่ะพี่เน
เถอะว่าอาหาร
อุ้ยอะไรของใคร
จัดแจงเลย
อันไหนของใคร
อะไรของใครบ้างเนี่ย
ให้ถ่าย
นี่ นี่เราสั่งอันนี้มา
ส้มตำของกิตตินแน่เลย
feel ลดน้ำหนักนะครับผม เป็นสลัดนะฮะนี่
เฮ้ยพี่จ๋าพูดมาดิ
ฮะ
หรอ
หลุดไปแล้ว
อะไรหิวเหรอ
มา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 กินมามา
นี่คือ What's this?
นี่คืออะไรนี่ไง
สรุปว่าต้องต้องถ่ายป่ะไม่ต้องถ่าย
This is a um like a ข้าวหน้าเป็ด
สลัด
ทอดเป็ดแล้วหน้าเป็ด
นี่ผมมีสลัดมา
อ๋อ
อะโวคาโดนะเว้ยเอ้ยผมมีสลัดมาผมผมด้วย
ข้าวหน้าเป็ดแต่ว่า เป็ด
อะไร
น่ากิน
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
นี่
แล้วทำไมมีสเต็กเขือ
ฮะ อะไรนะ
ทุกคนกินข้าวกันหรือยัง
นี่เลย
นี่
ครับ
สวยละ
อะไรเหรอ
สั่งอาหารอินเดียมา
จริงปะ
จริง
มาซาล่าเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันก็บอกเขาบอกว่าเอาแปลกๆไหมเหรอ
ทิกก้ามาซาล่า
ไม่เขาบอกอะไรก็ได้
ผมไม่ได้บอกให้แบกเลยเขาบอกมากิน
เขาไม่ได้บอกให้เอาแบบไหน
ยากหน่อย
ข้าวกันเฉยๆ
แต่กินได้ลอง
แกไม่ต้องโวยก็ได้ทำไม
อันนี้ของปักกี้นะครับส้มตำนะครับ
ไม่โวย
ไม่โวย
สวย
ร้านเนี้ยเป็นร้านที่ตอนเราไปเป็น guest คอนเสิร์ตพิกซี่อ่ะ
อะไรอ่ะ
พิกซี่บอกว่าร้านเนี้ยอร่อยแล้วพิกซี่ก็สั่งมาให้กิน
เป็ดย่างสิงโต
เป็ดย่าง
แล้วหลังจากนั้นเวลาผมสั่งส้มตำผมก็สั่งร้านนี้ตลอด
เป็ดย่างเกลือ
อุ้ย
น่ากินจังอ่ะ
ว้าว
กระโดด
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้พี่กิตกินคลีนนี่
สลัดอะโวคาโดนะเว้ย
เออโอ้คาร์ล
อะโวคา
เออ
นี่นะครับ
โด
แล้วก็ทีเด็ดของร้านนี้คือนี่เลย ไก่ย่างนะครับ
มันไฟหิวมากเลย
ฮะ
นี่นะครับ
มันแห้งอ่ะ
โปรตีนเน้นๆนะครับผม
โอ้ย
อะไรอ่ะคือคือเราอ่ะชอบกินอาหารอินเดียมากเลยแต่ว่าแต่ว่าพอ
อะไรเนี่ย
คืออะไรวะ
รู้ว่าเขาต้องสั่งมาให้ทุกคนกินก็เลยเลือกอันนี้ไม่เคยกินมาก่อน
เฮ้ยแต่ถูกต้องไงเพราะว่าผมไม่เคยกิน
จริงเหรอเขาบอกเขาไม่ได้บอกให้สั่งให้ทุกคนกินด้วยปะ
เอามา
ไม่ได้สั่งให้
ไม่กิน
กินด้วยกัน
สองคน
กินด้วยกัน
ไง
ใช้กินด้วยกันแต่อันนี้อันนี้
เฮ้ย
แต่แกถูกต้องมากเลยอ่ะ
หรอ
เฮ้ย
รู้ปะอันนี้คือ
สั่งข้าวเหนียวมาแค่อันเดียวเองนึกว่ากิน
เฮ้ย
ขอบคุณนะ
คนเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีข้าวของเราอยู่
ตอนแรกกินแกว่ากินคนเดียวปะ
ใช่
นี่ก็นึกว่ากินคนเดียวเหมือนกัน
เนี่ย
เออนึกว่ากินคนเดียว
เขาก็บอกว่ากินข้าวด้วยกัน
แล้วไม่คิดจะแบ่งกันเลยเหรอ
อะไรนะ
ผมยังสั่งมาสองอันเลย
กินข้าวด้วยกันเลย
ก็ปกติก็แย่งกินตลอดปะ
นี่สั่งมาให้ทุกคนเลยเนี่ย
ก็ปกติเวลากินส้มตำก็ไม่เห็นมีใครกินนี่นา
ฉันฉัน
ก็ไม่เห็นมีใครกินนี่นา
อะไรอ่ะ
ฉัน
ไม่ทราบจริงๆคือปกติชอบกินอยู่แล้วอาหารอินเดียแต่ว่าอันนี้แบบใหม่มากหนึ่ง
ก็ไม่เห็นมีใครกินนี่นา อุ้ยกลิ่นคือโหน่งดังมากเลยอะ
อุ้ย มือกี้
ฮะ
อันนี้ไม่เคยลองเลย
ทุกอย่างอ่ะ
เฮ้ย
แบบเอามาลองล้วนๆเลยอันนี้
เอาเลยผมอยากกินอยู่ละเดี๋ยวผมขอคลุกก่อนนะ
interesting อ่ะ อันนี้ตำมะม่วงกะปินะคะทุกคน
ดูดิ พี่จ๋าน่าจะชอบนะอันเนี้ย
เออสลัดเหรอ เอาดิ
คือ
แต่ผมแต่ผมชอบกินอันนี้คือ
ทุกคนจะเริ่มกินยังอ่ะ คือนี่ยังแกะ
มันเป็น อะไรที่อร่อยมากเลย
un unbox ไม่เสร็จเลย
ทุกคนจะเริ่มกินยังหันไปดูเท
พี่เนไม่แกะก่อนดิ
อุ้ย
กินไม่รอเลย
แกะแล้ว
ช่วยเพื่อนก่อนแกะไง
แกะเสร็จแล้วไง
ช่วยเพื่อนแกะ
ไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนเขาทำได้
ไป วางก่อนวันนี้ ไม่ไม่ผมจะกินด้วยไงพี่ไปช่วยเพื่อนแกะก่อน
ไม่รู้อะ
ไปไป
ช้อนส้อม
หนึ่งสองสาม
ต้องไปเอาแม่บ้าน
ใช่
ถ้ามีข้าว
ไม่ไปเอาไปเอา
เอาช้อนส้อม
ช้อนกับแม่บ้านช้อนส้อมกับแม่บ้านมานะครับผมไม่ต้องเอาแม่บ้านมาตรงนี้นะครับ ขอร้อง นะครับ
เพื่อ
เราอ่านคอมเมนต์ไหมคือตอนเนี้ยกล้อง
เออเขาอยากกินด้วย เลยแบบแบ่ง
ใช่
มันคือแบบ
ปันสังคมเป็นการแบ่งปัน
so far อะครับ
แรก